สวัสดีค่ะครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้โค้ชสิตาเจตาอีตาอยากเรียกอะไรเรียกได้หมดพี่ตาได้หมดถ้าสดชื่นนะคะวันนี้นะคะครูมาแบ่งปันนะเปลี่ยนความคิดชีวิตเจริญนะคะ คือปฏิเสธลบทั้งปวงไม่เห็นคอมเมนต์ลบๆไม่ดูเรื่องราวลบๆไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจอยู่ในดินแดนบวกบวกและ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 บวกเท่านั้นยืนอยู่บนพื้นที่บวกขาดเท่านั้นนะคะเพื่อจะทำให้ตัวเราเองเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะคะนิวรอนในหัวของเราจะนำร่องนะคะเชื่อมต่อกับแอคซอนนะคะสร้างแต่ทางเดินดีๆให้กับเรานั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะเปรียบเทียบให้เราอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนความคิดชีวิตเจริญแน่นอน 1,000,000% นะคะเห็นไหมเมื่อกี้นะคะตอนท้ายที่สรุปว่านะคะ เป็นวิทยาศาสตร์และกึ่งความเชื่อ หากเรามีความเชื่อว่าเราจะสำเร็จอย่างแน่นอนเราจะร่ำรวยอย่างแน่นอน เราส่งสัญญาณไปที่จักรวาล เราเท่ากับเราสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเพราะความมั่นใจของเราความสุขของเราแรงใจแรงกายของเรามันรู้สึกมีพลังและสดชื่นนิวรอนในหัวมันจะเห็นภาพความเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้กับการเรามองเห็นภาพว่า ฉันจะไปยังไงอะ ฉันแย่แน่เลย ฉันไม่ประสบความสำเร็จแน่เลยภาพในหัวมันเห็นภาพความล้มเหลว ความสูญเสีย ความแย่ความลำบากแน่นอนค่ะ นิวรอนในหัวมันก็สร้างทางเดินแห่งความล้มเหลวเช่นเดียวกันดังนั้นความเชื่อเป็นส่วนสำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะคะวันนี้ครูจะมาบอกเราให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะที่ครูเอง ลำบากมาก่อนทำไมครูจึงยืนยันที่จะให้เราบวกขาดนะคะยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งมีอะไรบ้างยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ปิติสุขบอกรักกตัญญูรู้คุณบาในความสุขไร้ขีดจำกัดละลิกละลีนะคะ วันนี้ถ้าครูเปรียบเทียบร่างกายเราเปรียบเหมือนแก้ว น้ำนะคะคือตอนเราเกิดมานะคะ เป็นร่างกายและจิตวิญญาณของเรา ปรากฏว่า เมื่อเวลาผ่านไป เรารับเรื่องราวทั้งลบทั้งบวกจริงไหมโอเคถ้าลบก็เป็นน้ำสีขาว ถ้าลบก็เป็นสีดำครูขอนะตัวแทนเบตาดีนเป็นสีดำนะคะส่วนถ้าเรื่องราวบวกๆขอเติมเป็นสีขาวนะคะวันนี้ในชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตเราครูยกตัวอย่างอย่างครูเองแล้วกันครูเองเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้เลยตลอด13ปีนะคะตั้งแต่เริ่มทำงานประกอบสัมมาอาชีพมายังไม่เคยเจอคำว่ารวยจริงๆเลยเพราะครูคิดลบมากค่ะ ถามตัวเองว่าแม่งเมื่อไหร่กูจะทำได้วะ คนแม่งรวยเพราะอะไร ทำไมกูทุกข์จังเลยวะ แม่งเครียดวะ เงินไม่พอหมุนเลย เศรษฐกิจก็ไม่ดี ลูกค้าแม่งก็น้อย สงสัยต้องกู้แล้วมั้ง ชีวิตจะไปยังไงต่อ เราแม่งเกิดมาจน เราคงทำไม่ได้อย่างเขาหรอก เราแม่งวุฒิน้อย จบแค่ม.6 ทำอะไรก็เจ๊ง ทำอะไรก็แย่ มองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน แม่งมีอะไรจะแย่กว่านี้อีกไหม เมื่อไหร่สิ่งดีๆแม่งจะเกิดขึ้นกับกู วันๆสิ่งที่ครูคิด จริงๆตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะฮะไม่เคยคิดบวก ไม่เคยคิดให้ตัวเองมีความสุข ไม่เคยเลย ตลอดระยะเวลาไม่เคยมีความสุขเลย เปรียบเหมือนตัวครูเอง ในก่อนที่เจอกฎจักรวาลกฎแรงดูดส่งสัญญาณสร้างนิวรอนและแอ็กซอนหนามากในพลังงานลบ จึงทำให้ไม่ว่าครูทำอะไรก็ตามเจ๊งเจ้าเจ๊งเจ้าติดหนี้กู้หนี้ยืมสินติดหนี้ เหมือนจะขายดีเดี๋ยวเจ๊งเจ๊งเจ๊ง เจ๊งมาตลอดทำธุรกิจอะไรมาเหมือนจะดีแล้วก็เจ๊งเหมือนจะขึ้นแล้วก็ลงเหมือนจะขึ้นแล้วก็ลงเหมือนจะขึ้นแล้วก็ลงเพราะครูไม่รู้เลยค่ะว่าครูสร้างแอ็กซอนและนิวรอนในหัวไปจับแต่เรื่องลบหมดเลย เวลาคำหนึ่งที่ล็อกครูอีกค่ะคือดวงขึ้นเดี๋ยวก็ตก เวลาตกมึงตกน่ากลัวมากตกทีตกมุดดินเลย เงินล้านมาแป๊บเดียวก็หมดบอกตัวเองแบบนี้ค่ะสร้างทางเดิน ให้นิวรอนและแอ็กซอนไปจับแต่ด้านลบๆภาพในหัวครูมีแต่ภาพติดหนี้ติดสินหมดตัวค่ะ น่ากลัวมากชีวิตครูจึงอยู่แบบนั้น ลงทุนอะไรเจ๊งลงทุนอะไรขาดทุนชีวิตไม่ประสบความสำเร็จเลย ตกใจตัวเองมากเมื่อได้ดูคลิปอีกครั้งหนึ่งจริงๆเคยเห็นคลิปไหมเคยแต่มันคนมันไม่ตื่นรู้นักเรียนเหมือนคนทำบาปทำกรรมมาเยอะเนาะมันมองแล้วมันไม่แตกมันไม่เข้าใจค่ะแต่วันที่เราหมดตัวเราเกือบจะฆ่าตัวตายครูดำถึงขนาดมันดำมืดหมดแล้วค่ะมันบอกตัวเองว่ามืดแปดด้านแล้วอะหรือกูจะตายดี บอกกับตัวเองแต่แบบเนี้ย ซ้ำๆจนวันที่เกือบจะฆ่าตัวตาย ครูเปลี่ยนแปลงชีวิต จากการที่ครูได้คุยกับแม่ครู แม่บอกว่าให้จุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิลูก16 ดอกมึงอะนั่งสมาธิเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงมาตั้งหลายปีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยมึงบ้างแหละครูตาเป็นคนประหลาดนะคะไหว้พระนั่งสมาธิแต่ไม่เคยสวดไม่เคยอธิษฐานจิตเพราะเชื่อว่า ถ้าเราดีจริงเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้เราเอง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราคิดตามหลักความเป็นจริงแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรู้ไหมว่ามึงต้องการอะไรก็ไม่รู้จริงไหมเพราะไม่เคยอธิษฐานขอเลย วันนั้นก็เลยไปจุดธูป16 ดอกค่ะ บอกเล่าความทุกข์ของเรา ให้กับ ไม่มีใครจะพึ่งได้แล้วเนาะก็เลยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะพอครูอธิษฐานจิตมันเป็นพลัง God Power ค่ะเมื่อครูอธิษฐานจิต เหมือนครูเติมน้ำใสลงไปค่ะ จากดำปีมันรู้สึกว่าน้ำดำมันกระเฉาะออกไปค่ะ รู้สึกเหมือนสบายใจขึ้นมานิดนึงว่าได้บอกเล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วพลังบุญที่เราเคยทำแม่บอกให้เบิกเสบียงบุญอะไรแม่ให้พูดอะไรพูดหมดเลยนะเบิกเสบียงบุญนะผลบุญที่ข้าพเจ้าได้เคยช่วยเหลือผู้คนมาให้ข้าพเจ้าตื่นรู้และมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าข้าพเจ้าดีขึ้นข้าพเจ้าจะช่วยคน ได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ รู้เลยว่าเราต้องทำยังไง อันดับแรกครูเริ่มขอโทษร่างกายตัวครูค่ะ เพราะครูไม่เคยรักตัวเองเลยค่ะครูทำให้ตัวเองเจ็บปวดค่ะครูนำความทุกข์เข้าสู่ตัวครูทุกวันทุกวินาทีในอดีตค่ะไม่เคยมีการคิดเรื่องดีเลย ครูเริ่มสำนึกรู้คุณในร่างกายค่ะขอโทษนะสมองของฉันที่ฉันทำให้เธอคิดมากขอโทษนะที่ฉันทำให้เธอเจ็บปวดตลอดเวลา ขอโทษนะที่ฉันทำให้เธอเสียใจ ขอโทษนะที่ฉันคิดแต่เรื่องราวไม่ดีขอโทษนะที่ฉันพาเธอไปแต่นินทา เมาท์มอยคนอื่นขอโทษนะที่ฉันทำให้เธออิจฉาริษยา เมื่อครูสำนึกรู้คุณ การสำนึกรู้คุณถือเป็นการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะถือเป็นการที่เราสร้างพลังดึงดูดด้านบวกได้เก่งมากนะคะถือเป็นการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งและสร้างพลังงานบวกได้ยอดเยี่ยมมากเส้นทางที่เราขอโทษด้วยความรู้สึกจากใจถ้าคุณแค่ปากพูดแต่ใจคุณไม่พูดนิวรอนและแอ็กซอนมันก็ไม่สร้างทางเดินใหม่ครูขอโทษจนครูสั่นสะท้านและร้องไห้ หลังจากนั้นเมื่อครูขอโทษเสร็จจากคำที่ครูเคยว่าตัวเองต่างๆครูเริ่มเปลี่ยนผังโปรแกรมในสมองครูใหม่ค่ะเช่นจากครูบอกว่าชีวิตกูอะแม่งมีอะไรจะแย่กว่านี้ไหมครูพูดใหม่ค่ะว่า ฉันจะต้องเจอทางที่ดีกว่าฉันเจอทางออกแล้ววันนี้ฉันเจอทางสว่างแล้ว สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันแน่นอนสีตาถ้าคนอื่นเขารวยได้มึงก็รวยได้สีตามึงเก่งกว่าที่มึงคิดสีตาไม่ว่ามึงทำอะไรก็สำเร็จแน่นอน สีตามึงไม่ใช่คนเดิมแล้ว สีตามึงจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ในวันแรกที่ครูเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนั้นเกิดจากการใส่พลังบวกๆแบบนี้เข้าไปคำถามคือครูเป็นน้ำขาวได้เลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ เหมือนที่เขาบอกในคลิปเลยครูต้อง กัดฟันอดทนค่ะเพราะตอนแรกที่เราสร้างพลังงานบวกมันยากมากค่ะเพราะเราจะแวบกลับไปคิดลบพอเราคิดลบอีก เราก็เติมลบอีก เฮ้ยมันจะจริงเหรอวะ มันจะใช่หรือเปล่าเรากลับไปเติมไปเติมมาอยู่แบบนี้ตลอดเวลาค่ะ พอเรารู้ว่าเราคิดลบอีกครูก็ต้องเอาอีกค่ะ ทำได้สิง่ายๆสบายๆ กฎจักรวาลกฎแรงดูดกฎวิทยาศาสตร์นะเว้ย เฮ้ยคนสำเร็จของโลกเขาใช้กันเฮ้ยเคยออกรายการทีวีด้วย มีหนังสือขายดีระดับโลกรองรับด้วยนะเว้ย เฮ้ยมีคนสำเร็จจากทฤษฎีนี้จริง เมื่อครูคิดลบอีกครูก็เติมตัวเองค่ะด้วยพลังงานดีๆค่ะครูยืนส่องกระจกบอกตัวเองว่าถึงเวลาแล้ว สีตามึงจะเติบโต มึงจะยิ่งใหญ่ มึงจะมีผลลัพธ์ใหม่ เพราะมึงบอกฟ้าดินไปแล้วไง เดี๋ยวสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับมึง น้ำมันเริ่มใสขึ้นอย่างชัดเจนค่ะชีวิตครูเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ ครูเริ่มมีสิ่งดีๆไหลเข้ามาจริงๆ เมื่อครูมีสิ่งดีๆไหลเข้ามาจริงๆค่ะครูตัดพลังงานลบทั้งหมดเลยค่ะ ครูไม่รับลบทั้งหมดเลยครูไม่เติมน้ำดำให้กับตัวครูอีกเลยค่ะครูเลือกที่จะเติมบวกค่ะ ฉันคนใหม่ใช้ไรกว่าเดิมสวยเลิศเชิด alert alert ชีวิตก็เลยบังเกิดดูดีดูดี เปลี่ยนค่ะ ร้องเพลง ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะของเขาตอนแรกเขาบอกว่าเสียงหาย ของคนอื่นค่ะเน็ตคนอื่น
สักครู่นะคะครูขอเทน้ำนิดนึงลูก นี่เขาเรียกว่าสดมาก ครูเริ่มกลายเป็นน้ำใสขึ้นค่ะ เมื่อครูรู้เลยถ้าเกิดคุณดูคลิปเมื่อกี้ เสียงยังชัดอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ถ้าคุณดูคลิปนิวรอนเมื่อกี้ สิ่งเดียวที่จะทำให้ครูรอดครูต้องบวกเยอะๆค่ะครูต้องสร้างเส้นทางนิวรอนและแอ็กซอนให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นค่ะคุณดูให้ดีนะคะคลิปนี้จะช่วยคุณ ทำไมคุณต้องอยู่ในแดนบวกเท่านั้นทำไมคุณต้องรับเรื่องราวบวกๆเท่านั้นในคลิปบอกคุณไว้หมดแล้วว่าคุณต้องตัดช่องทางลบเพื่อไม่สร้างทางเดินด้านลบครูตัดทางลบค่ะไม่พอค่ะครูเบิกบานค่ะ ครูเต้นค่ะครูเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะครูนำพาสิ่งดีๆให้กับตัวครูค่ะและครูช่วยเหลือผู้คนค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครูค่ะ เมื่อครูเติมพลังด้านบวกจนน้ำพลังในบวกของเรามันล้นออกมา สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะน้ำที่มันหล่นออกไปมันเป็นน้ำด้านดี นั่นมันคือผลบุญของเราที่เหลือกินเหลือเก็บถ้าพูดตามภาษาความเชื่อนะฮะ ครูรู้สึกว่าพอครูทำสิ่งดีๆมากๆค่ะน้ำครูใสกริ้งเลย และเหมือนครูได้กินผลบุญที่ครูได้ช่วยเหลือผู้คนและเบิกบานอะพลังงานดีๆมันเข้ามาตลอดเวลาทำไมเรื่องราวดีๆเข้ามามากมายครูเติมแต่บวกอะค่ะ ในขณะที่บางคนบวก ลบ บวก ลบ คุณนึกออกไหม เช่น ตอนแรกคุณก็คิดบวกค่ะ ดูครูสิตาไปดูครูสิตามาบวกจนน้ำขาวค่ะ วันหนึ่งคุณเจอปัญหาความท้าทายค่ะมันเข้ามา จิตใจคุณขุ่นมัวค่ะ คุณวิตกกังวลจริตค่ะ คุณกลัวไปหมดเลย จิตใจคุณว้าวุ่น คุณก็สร้างทางเดินใหม่ ด้านลบให้กับชีวิตคุณ คุณไม่เข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองคุณไม่ยกระดับจิตตัวเอง คุณทุกข์มาก คุณเสพแต่เรื่องราวลบ เพราะคุณไม่เติมบวกเข้าไป คุณบอกว่าคุณรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด คุณรู้วิธีสร้างนิวรอนแอคซอนในหัวให้มันดึงดูดแต่สิ่งดีๆ แต่คุณกำลังรู้สึกนิวรอนและแอคซอนนะฮะ จะ เชื่อมทางเดินใหม่ก็ต่อเมื่อความรู้สึกของเรา ไม่ใช่คำพูดของเราคุณพูดว่าคุณมีความสุขแต่ใจคุณไม่มีความสุขเขาไม่เชื่อม ก็คือปากบอกสุขแต่ใจคุณทุกข์เขาจับจากทุกข์ค่ะเขาจับเส้นทางเดินจากทุกข์ โอ๊ยฉันมีความสุขจังเลยแต่น้ำตาไหลเครียด คุณอยู่ด้านลบ ทันไหม ดังนั้น วันนี้ทำไมคนที่เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดบางคนจึงสำเร็จและไม่สำเร็จ เพราะ เขาเองต้องรู้ตัวว่าเขาบวก หรือลบ สิ่งที่แพงมากๆในสิ่งที่ครูแบ่งปันทุกวันคือการที่เราต้องมีสติว่าจริงๆแล้ว ตลอดเนี่ยเอาแค่7วันเหมือนในคลิปก็ได้ค่ะแค่7วันที่ผ่านมาคุณอยู่ลบหรือบวก ทำไมชีวิตคุณจึงแย่ แน่นอนค่ะถ้าปัญหาเข้ามา แล้วคุณบวกขาด มันก็จะจางลง ปัญหาเข้ามาอีก คุณบวกอีก มันก็จะจาง ปัญหาเข้ามา คุณไม่บวก คุณยังเครียดอยู่คุณก็เติมด้านลบอย่างเดียว ความท้าทายเข้ามาแต่คุณคิดดีคิดบวกอยู่ คุณก็จะกลับมาใส ดังนั้นคำถามว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำไมเราต้องโปรแกรมแต่สิ่งดีๆคลิปขอบพระคุณช่อง3เป็นคำตอบอย่างชัดเจนว่าทำไมคุณต้องคิดดีคิดบวก ทำไมเราต้องสร้างจินตนาการด้านบวกทำไมเราต้องแปะรูปบ้านรูปรถรูปเงินรูปทองของเราเพื่อสั่งให้จินตนาการนิวรอนและแอคซอนของเราสร้างความเป็นไปได้ให้กับเราตามกฎวิทยาศาสตร์ ครูสิตาไม่ได้เป็นคนคิดค้นทฤษฎีนี้ค่ะแค่ตีแผ่ตามความเข้าใจของเราแล้วครูทำมันเกิดผลจริงๆในคลิปบอกว่าเราลองคิดดีคิดบวกเช้ากลางวันเย็นแต่ครูสิตาเล่นคิดดีคิดบวกทั้งวัน เดิมพันมันด้วยชีวิต เฮ้ยคิดดีคิดบวกอยู่ในพลังงานบวกเอ้ยใครว่าเราปุ๊บเราเผลอไปดูเรื่องราวลบเข้ามาอ้าวไม่เป็นไรให้อภัยอโหสิขอให้เขาเจอสิ่งดีๆ เขามาคอมเมนต์เราจะลบหรือบวกไม่เป็นไรขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์รักนะ คุณเติมบวก กับการคนคอมเมนต์ไม่ดี คุณคิดลบมันก็จะดำขึ้นเรื่อยๆค่ะ ต่อให้วันนี้คุณใสอยู่แต่ถ้าคุณเก็บพลังงานลบเยอะเดี๋ยวมันก็กลายเป็นน้ำดำ สิ่งเดียวที่เราทำได้เฮ้ยเบิกบาน ละลิกละลีบ้านในความสุขไร้ขีดจำกัดบอกตัวเองซ้ำๆว่าฉันเอาอยู่เธอเก่งมากสิตาสุดยอดมากเลย เห็นไหมเราก็เลือกแต่จะเติมสิ่งดีๆให้กับตัวเรา ดังนั้นวันนี้ถ้าเราถามครูว่าวิธีการที่เราจะผ่านพ้นปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตเราไปอย่างง่ายๆสบายๆอยากจะสร้างชีวิตใหม่แบบง่ายๆสบายๆนั้นเราต้องเริ่มที่อะไรก่อนเริ่มที่เปลี่ยนความคิดก่อน ด้วยการเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึก เปลี่ยนความคิดก่อนด้วยการเปลี่ยนที่อารมณ์และความรู้สึกค่ะถ้าเรารับเรื่องลบแน่นอนค่ะชีวิตเราจะติดลบเครียดไม่สบายใจทุกข์มากลำบากมากเหนื่อยใจมากและผลลัพธ์มันก็จะแย่ เหมือนที่คุณเคยเป็นมา ถ้าวันนี้คุณมีชีวิตที่ดีมากแล้วคุณมาบวกค่ะแล้วคุณมีชีวิตที่ดีแล้ว คุณกลับไปคิดลบคุณก็จะกลับ ไปมีชีวิตที่เหมือนเดิม น้ำดำเหมือนที่คุณเคยเป็นมาอย่างแย่สุดก็แค่เป็นเหมือนที่คุณเคยเป็นมา แต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าไม่ฉันจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็แค่เปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นน้ำใส เพื่อรับพลังงานด้านบวกให้มากขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของครูสิตานี่คือตัวอย่างที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตและครูเลือกจะทำมันตลอดเวลาคือการทำให้ตัวเองอยู่ในพลังงานบวก ปิดหูหมาเปิดตาอินทรีย์ไม่รับเรื่องราวลบๆสิ่งลบเข้ามาเราเติมบวกลบเข้ามานั่งสมาธิลบเข้ามาขอบคุณจักรวาลขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณร่างกาย รักษาตัวเองให้เติมพลังงานบวกเสมอ นอกจากเราเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกแล้วสิ่งที่สองที่เราต้องมีนะคะ คือการเติมอารมณ์ด้านดีเติมพลังงานด้านดี เช็คจิตเติมอารมณ์และเช็คจิตตัวเองค่ะจิตใจอารมณ์ของเราว่าเราเองอยู่ด้านลบหรือด้านบวกบางคนปากบวก ขอบคุณนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงของฉันขอบคุณฟันขอบคุณหูขอบคุณปากขอบคุณแต่มันไม่มีความรู้สึกเลย และวันนั้นคุณเผลอทุกข์นั่นหมายความว่าคุณกลายเป็นน้ำดำ คุณเติมน้ำลบเข้าไป ขอบคุณนะสมองสุดอัจฉริยะของฉันที่นำพาเรื่องราวดีๆเข้ามาหาฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณความสุขมากมายที่ไหลมาเทมาหาฉันนะเห็นไหมสิ่งที่คุณพูดทั้งหมดแม้มันยังไม่เกิดขึ้นจริงแต่คุณกำลังสร้างนิวรอนและแอคซอนในหัวของคุณให้มีความสุข ให้นำพาสิ่งดีๆเข้ามา เห็นไหมตามกฎวิทยาศาสตร์บอกว่าแค่คุณคิด และรู้สึกมีความสุขแล้วมันนำร่องไปแล้วค่ะความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว 50% นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูสิตาเลือกให้คุณ เลือกที่จะแบ่งปันคุณว่าเราควรจะยืนบวกนะลูกเราควรจะมีความสุขตลอดเวลานะลูกต้องยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งเท่านั้นนะไม่ว่าเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเพราะ เราจะไม่กลับไปมีชีวิตเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะถ้าวันนี้ครูกลับไปคิดลบกลับไปเครียดครูก็ต้องกลับไปเป็นอีตาเหมือนเดิมค่ะ ที่มีชีวิตลำบากมากครูต้องกลับไปนอนร้องไห้หน้า A ทะลุหน้า B ครูต้องกลับ ไปอยู่ห้องเช่า ครูต้องทุกข์ระทมหมองไหม ครูอาจจะฆ่าตัวตาย หรือเปล่า ถ้าคุณเลือกจะคิดลบ ครูจะเพิ่มพลังงานน้ำดำเท่าไหร่ก็ได้เพราะครูคือคนควบคุมความคิดข้อที่3ค่ะคุณต้องรู้เสมอว่าคุณคือคนควบคุมความคิดและชีวิตของคุณ ไม่ใช่ฟ้าดินกำหนดเราแต่เราคือผู้เลือกค่ะถ้าเรารู้ว่าด้านนี้มันเติมให้เรามีพลังใจเราเติมด้านบวกถ้าเรารู้ว่าด้านนี้มันเติมให้เรามีพลังลบแล้วเรายังอยากคิดเราก็เป็นคนเลือก เราคือคนเลือกกำหนดชีวิตตัวเราเอง เมื่อวันที่ครูตื่นรู้ครูจึงเข้าใจว่าฉัน คือคนกำหนดชีวิตฉันเองก่อนหน้านี้ครูเชื่อดวงค่ะ แม่ครูก็เป็นหมอดูค่ะแม่ครูบอกว่ามึงมีเวรมีกรรมเยอะ มึงทำบุญมาเนี่ยมึงต้องใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวร ทำใจนะลูกชาตินี้อาจจะไม่รวยละ เพราะว่าเรามีเวรกรรมเยอะครูก็อยู่กับน้ำดำมาตลอดเพราะความเชื่อครูรู้สึกว่ายังไงครูก็คงเป็นได้แค่นั้น ครูครอบตัวเอง ครอบตัวเอง ไม่อนุญาตให้ตัวเองเติมน้ำ เข้าไปค่ะ ด้วยความเชื่อที่ว่าชีวิตกูคงทำได้แค่นี้นั่นคือคำอันตรายนะฮะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วเรามีคำว่ากูคงทำได้แค่นี้อยู่มันเป็นการปิดที่จะเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเราหรือพลังงานที่ปิดไม่สามารถเติมด้านดีได้คุณมีความเชื่อว่า ยังไง ชาตินี้กูไม่มีวันรวย คุณเติมพลังงานบวกเข้าไปมันไม่ได้เพราะความเชื่อคุณมันฝังแบบนั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะทำมันคุณต้องอนุญาตว่าเฮ้ยเราเคยพูดคำนี้กับตัวเราเราต้องแก้ให้โดนโปรแกรมค่ะแก้ให้โดนคำที่เราคิดค่ะเช่นเราเคยคิดว่าชีวิตเราคงรวยไม่ได้หรอกเราเปลี่ยนใหม่ว่า บนโลกนี้ใครๆก็รวยได้ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนร่ำรวย เห็นไหมมันก็จะจางลง จะจางหรือเข้มนั้นขึ้นอยู่กับคุณที่จะตัดสินใจเลือกชีวิตตัวเราเราจะมองลบหรือมองบวกมันเป็นชีวิตเราตาหูจมูกปากลิ้นกายใจคือตัวเรา แต่สิ่งที่เราเลือกและดึงดูดมาสร้างอารมณ์ทั้งหมดกำลังกำหนดชีวิตคุณอยู่ สิ่งที่เราเลือกมาเป็นอารมณ์ทั้งหมดกำลังกำหนดมาเป็นอนาคตคุณอยู่นี่คือข้อที่4ค่ะ อารมณ์ที่คุณหยิบใช้ในแต่ละวัน คือการกำหนดอนาคตของคุณ ไม่ว่าคุณจะกำหนดอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายนั่นคืออนาคตของคุณอย่างแน่นอนเพราะคุณสร้างทางเดินทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยนั่นคือนิวรอนและแอ็กซอนกำลังผูกเชือกด้านลบให้กับคุณหรือกำลังผูกเชือกด้านดีให้กับคุณเพื่อไปในเส้นทางใหม่ ดังนั้นคุณเป็นคนตัดสินใจสิ่งที่ครูสิตาแบ่งปันทั้งหมดในทุกๆคลิปหลายหลายพันคลิปนะคะที่หน้าเพจหน้า Facebook ในเพจขายของหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นความรู้ที่ทำให้คุณได้รู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้นทำไมเราต้องงมงายด้านดีเพราะด้านดีมันไม่ได้มีอะไรเสียหายไงการที่เราจะเชื่อดีคิดดีทำดีหรือพูดว่าตัวเองร่ำรวยหรือร้องเพลงร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านมันคือการที่เราสร้างนิวรอนทางความคิดของเราและเราอยากแบ่งปันว่าการที่เราพูดแบบนี้แล้วเรารู้สึกดีเราเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงเราอยากให้ทุกคนมีความสุขไม่ได้อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าหมั่นไส้แต่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า มันก็เป็นเพลงที่น่าฟังดีกว่าเราร้องเพลงแล้วเราร้องไห้ไปด้วยซึ่งแน่นอนร้องเพลงเราร้องไห้ไปด้วย เราก็กลายเป็นน้ำดำ ดังนั้นฝากไว้ให้ทุกคนนะคะคลิปนี้ครูเชื่อว่ามันจะเป็นคลิปที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกเราทุกคนที่จะได้ดู จะดีที่สุดสำหรับเราจริงหรือไม่เราคือคน เลือกชีวิตตัวเราขออวยพรให้พวกเราโชคดีค่ะเพราะครูเชื่อว่าพรสวรรค์นั้นปั้นได้นะคะเปลี่ยนความคิดชีวิตเจริญ 1,000,000%ค่ะดังนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณจงยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งเติมน้ำดีให้ตัวเองสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะไม่ช้าก็เร็วแต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้ในทันทีเมื่อคุณเติมนะคะเรื่องราวดีๆนะคะสิ่งที่คุณได้ในทันทีคือความสุข และการที่คุณไม่มองเรื่องราวลบๆต่างๆสิ่งที่คุณได้ทันทีคือการสบายใจค่ะ เมื่อคุณพูดพลังงานบวกทำไมมันถึงพลังงานบวกล้นมาได้เร็วมากเพราะคุณไม่ได้หยอดลบลงไปเลยค่ะ พอเราไม่ได้เติมลบลงไป คุณปิด นะคะด้านลบ ครูปิดประตูค่ะก็คือครูปิดด้านลบครูไม่ฟังเรื่องราวลบๆข่าวลบๆนินทาลบๆครูไม่ฟัง ต่อให้ใครพยายามจะเหยาะพลังงานลบให้กับคุณ เหยาะไม่ได้ เหยาะไม่ได้เพราะคุณปิด แต่ถ้าคุณอนุญาต รับฟังเรื่องราวลบๆใครว่าเราเราช้ำใจใครว่าเราเราเสียใจใครว่าเราเราไม่สบายใจ ทุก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  เพราะคุณอนุญาตรับอารมณ์ที่คนมาใส่ให้กับคุณ คุณก็จะกลายเป็นน้ำแบบนั้น ถ้าคุณอยากปิดฝามันก็แค่ไม่รับค่ะ ไม่อ่าน ไม่รู้สึกค่ะ เติมแต่บวกเข้าไปเท่านั้น เรื่องราวบวกบวกคิดบวกทำบวก17 ข่าวดีที่ครูสอนเขียนสมุดขายดีอย่างเกษตร นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นนี่คือเทคนิคที่ครูสิตาใช้เปลี่ยนชีวิตถ้าคุณ เข้าใจในคลิปนี้คุณเองจะเปลี่ยนชีวิต 1,000,000%ก่อนจะจากกันไปคืนนี้นะคะเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกับครูสิตากันค่ะยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งค่ะเพื่อสร้างนิวรอนและแอคซอนในหัวของเราให้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะที่คุณปฏิเสธไม่ได้ที่ขี้ฝุ่นมันก็ต้องลงแก้วเนี้ยแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคุณก็ต้องเติมบวกให้กับตัวคุณโอเคไหมคะจนกว่าจะเจอกันใหม่เดน่าขอให้พวกเรานอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสายเสกนอนเร็วตื่นเช้าสวัสดีค่ะ Love you.